พี่โจ เสียบที่หนีบอันเล็กหน่อย เปิดแอร์แล้วเหรอ
เปิดแล้วค่ะพี่
ร้อนชิบหาย พี่ปูแว่นพี่อยู่ไหนแล้ว
แว่นอยู่ตรงนั้นค่ะ
หยิบอะไร ไม่ต้องนงไม่ต้องหนีบมันแล้ว
ที่นี่ค่ะ
ไอ้เต้า งานนี้มีงอนน้องเลิกบ่ายสองสี่สิบจ้าแต่ว่าที่พี่ต้องรีบคือ รถติด ไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงอ่ะพี่ซูต้องวิ่งไปก่อน วิ่งไปเข้าแถว ไอ้รับอะรับทันอยู่แล้วทุกคน ถ้ามันไม่มีทางไม่ทัน พี่ออกบ่ายสองก็รับทันแต่ว่า รถติดคือมันต้องวิ่ง <laughs> เข้าใจบอ ไหนแม่นะคะ
นะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ไปนะพี่ลงตามไป
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ สตาร์ทพอร์ตไว้เลยนะ
โอเคค่ะ
รถเข็นน้อง
ลูกคิงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เผื่อไว้ โอ้ <laughs> โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้วะ ประเทศไทย โอ้โห แต่มันจะรถติด ทุกคน เข้าใจไหม เข้าใจ น้ำหอม เฮ้ย โอ้ยนี่ ขอยิบ ตุ้มหมู อยากจะบุงขี้ ไอ้ร้อยลาวล่ะนี่ ไอ้ร้อย เจ้าปะคุณ อืม เนาะ เอา ใจเย็นใจเย็น
ตินิ ซัว
เบา
เซอ
ค่ะ
ตินิเซอเล
ค่ะ
อา
ค่ะ
ริ ไอ
ชอบ
ชา
ค่ะช่อค่ะ
ช่อ
อ่ะชอบมากช่อค่ะช่อช่อ
อ่ะช่อ
ช่อ
ช่อ ช่อ
ช่อค่ะ
ชอบคล้ายๆชอบเราอะ
ช่อ
ค่ะ
ชอบแต่ว่า
น้ำลายย่อยเลย
แล้วก็คนนี้
คนนี้
ชิ
มันก็คือเริ่มจากชาคนนี้
ชาคง คงก็ได้พูดสั้นๆก็คงค่ะ
คง
ค่ะ แล้วก็ชิ
ชิ
โก
โก
ตะเซ
ตะเสะ
ค่ะ
โอ้โห
คง
ยากกว่าเราอีกเนาะเราก็ยากเขาเขาก็ยากเรานั่นแหละ
ถึงแล้วค่ะอาม่าไปသွားလဲခလေးသွားကြူနေပါတယ်ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ เลขสองตัวอ่ะอะไรอะไรอะ
นั่นทางนี้มาไงนั่นไหนนี่หวะ
ใช่ถ้ารถไม่ติดตรงแจ้งวัฒนาไง
อ๋อ
ไปไหนกันคะไปรับยูจินค่ะ
บางวันรถติด แต่ทางเนี้ยจะ
ไปค่ะรถค่ะคุณผู้หญิงขับรถค่ะ
เนี่ยคือเรื่องง่ายเนี่ย
ค่ะ
มาม่าอยู่ยูกูตัวจูนี่ละอ่ะเฮาแต่ อยู่ยูลาเฮาแต่เนาะ หน้าใสมากค่ะขอบคุณค่ะ ใคร หน้าใสมากค่ะขอบคุณค่ะ ใคร สวัสดีอ่ะ
อืม
ก็ไม่
อืมอืม
พี่ซูลาไปไหนคะกลับบ้านค่ะ จะอาไทยได้ด้วย อ่านได้นิดหน่อยๆค่ะ พี่ซูของประเทศอะไรคะ เป็นของพม่าค่ะ အမအလုပ်ကောင်းလားအလုပ်ကောင်းတယ်ယူကိုချစ်လိုက်တာဟုတ်တယ်သူကချစ်စရာလေးไหนอยู่จีนคะพี่ซู ยังไม่ได้ไปเลยค่ะยังไม่ได้ลงลูกค่ะ เป็นเนกอาม่าเป็นเนอะไรพะอาบา
ต้องเดินทักอืมขอตังค์
နေတာကြာပြီလားအမอืมနန်နီကြော်ပြီနော်နန်နီကြော်အာအလုပ်ကောင်းတယ်ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อืม เหรอคะ เหรอคะ ได้นิดนึงค่ะပြောပါအောင်ယူယူကိုချစ်တယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ပြောပြလိုက်မယ်နော် နော် အာโอเคค่ะ ယူယူအမေပြလို့မရသေးနော်ကာမောင်းနေတယ်เสียงเบาโอเคค่ะ สุกินจาภาษาคากินอ่านได้ยินนะคะ ได้ยินเสียงแล้วค่ะ โอเคค่ะ อืม ယူယူတို့ကိုအပြင်မှာစဖူးချင်လိုက်တာ ညီမလေးကဘယ်ရလဲဘန်ကောက်မှာဆိုရင်တော့သူအမြဲအပြင်သွားတယ်ကစားကွင်းတို့အန်ယူချင်းခါပြီစုยังไม่ถึงค่ะอีหน้าโรงเรียนแล้วค่ะรับอีกชิ้นยังคะแล้วก็ลุมโคโดลาผือได้มาโคติวเนาะโคရင်ပြောမယ်နော်လူလူရင်ပြောမယ်နော်ဘန်ကောက်ထဲပဲယူချင်းไปไหนจินอนุสาวรีย์มาละอ๋อ นายพี่เจคะพี่ซูคุณผู้
Nghe lẽ là gì sao mà
หญิงค่ะรู้ ค่ะ
bây giờ anh là bà kiểu
พี่อยู่ไปไหนคะคุณผู้ชายไป ไปไหนไม่รู้ค่ะ
không hiểu
หืมชาปีปีละ
đen rồi.
อ๋อซาปีบีယူယူဘယ်နေမှာလဲအမဘန်ကောက်မှာပဲနော်พี่ชื่ออะไรคะ พี่ซูค่ะ ฮะรอบนี้อยู่ไหนนะฮะ
พี่ซูเราเอาร่มเฮโร่มาไหม
เอามาค่ะ อยู่นี่ค่ะ
พี่ซูเดินไปได้เลย
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
เข้าแถวรอนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปรับ ถ้าพี่จอดไม่ทันอ่ะ ซูเดินเข้าไปรับน้องเลยนะ
ได้
แต่ถ้าพี่จอดทันพี่จะไปรับเอง เอาอย่าลืมป้ายแขวนคอ
พี่เอารูปถ่ายรูปไหมคะหรือว่าหนูเอา
ไม่ซูเอาไปเลย
โอเคค่ะ
ของพี่ไม่ต้องใช้ร่ม โอเคนะทุกคนถึงแล้วซูไปเข้าแถวแล้ว เขาจะให้เข้าแถวตอนบ่ายสองสิบห้าบ๊ายบาย รับเองทุกวันเลยค่ะ ใช่ เอ็นดูยูจิน